สบายดีมื้อนี้ผมกับบ่าวต้นกับรายการไฮ่โชกดีชาเนลนะมื้อนี้กับบรรยากาศยามค่ำๆพี่น้องมื้อนี้สาวน้ำหวานสิมาเฮ็ดหยังสู่กินมื้อนี้
มาตำข้าวปุ้นเด้อมื้อนี้
นี่นี่พี่น้องได้ข้าวปุ้นมา
มาได้ข้าวปุ้นมาตำ
โอ้แซ่บแท้เนาะกับอ่าพวกผักเครื่องเคียงต่างๆเลย
แซ่บ ผักเครื่องเคียง
นี่อ่ะเอาเบิ่งสาวน้ำหวานตำเลยว่าสิแซ่บคักปานใดไปเลยเครื่องปรุงบ่นี่
แม่นเครื่องปรุงใส่กระเทียมตำกับหมักพริกเนาะ
เนาะ ใส่กระเทียมลงไปเนาะ โอ้ไปเข้ากัน
ว่าเพิ่นสิเฮ็ด
แซ่บปานใดพี่น้องหรือซิมคอนเฟิร์มให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนี่ยก่อนตัก
แซ่บอยู่บ่น้อ <laughs> แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
อืม
สาวน้ำหวานเฮ็ดหยังอะแซ่บหมดแหละ
อ้าวเป็นอะไรรสชาติผ่านบ่
ผ่านผ่าน
กะสิได้ไอ้ตัดไปตอนมันแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ้าวสบายด
สบายดี
อ้าวบาดนี้สาวน้ำหวานเชฟบ่าวต้นก็ได้ตำแล้วแล้วเนาะพี่น้อง
ตามเรียบร้อย
มาซีมกันเลยมาเด้อพี่น้องมากินนำกันนี่นี่พี่น้อง
โหยมากกระถิน
ตำข้าวปุ้น โอ้ยใส่หมากกระถินนำเด้อพี่น้องแซ่บแท้อะลองซีมมึงเลยว่าสิเป็นอย่างไรเนาะ
แซ่บ
เออลองก่อนบ่าวต้นเปิดก่อนเลยเด้อพี่น้อง
เปิดเลย
เอ้ยนี่
แซ่บหลายเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่
อืมมื้อนี้ตำข้าวปุ้นเนาะ
อืม
ตำข้าวปุ้นยั่วๆ
ผักอีกพี่น้องอืมมะกรูดขาวอืมอืมโอ้ครับทำอะไร
แซ่บบ่
โอ้ขอทายด้วยพี่น้องกินยำแรงก่อน
เนาะ
เรียบต้นพี่น้องกันแซ่บได้ไดผักเลยเนาะโอ้สักผักเลยแซ่บพี่น้องแล้วมึงสีบ่เป็นตาแซ่บเลยขาวแม่นแล่นอยู่
แซ่บ ครับ
เออท่านเนี่ยโอเคได้พี่น้องเยี่ยมเลยอย่างสิ
แต่สีนี่บ่ได้เนาะ
อืม ผักก็หลายอย่างเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอาอีเลิศเนาะบ่ต้นสีห่อลองเบิ่งมักห่อตัวพี่น้องเนี่ยผักไอ้ตังสายเนาะหรือว่าผักอิหยังก็ไอ้คนไทยเขาเอิ้นว่าไอ้
ตังโอบ่มันมีสองชื่อตังโอตังใส่
ตังโอ บ้านเขาเอิ้นตังสายห่อใส่ยอดกฐิน
มันบอกว่าห้าห้องตังใส่
แม่นแม่นแม่นปื๊ดนี่พี่น้องนี่ห่อเลยนี่เอากระถินใส่จักหน่อยนี่
อืม
ออด
ทางเอเลิศโอ้ห่อแล้วบ่
ห่อเลยแล้วนี่พอต้นสีร่องพันแบบนี้พี่น้องอืมอืมครับครับอืม
ห่อ <laughs> ห่อคือแบบตัวลองมือ
ครับอีพี่น้อง อืมผักกาดขาวใส่น้ำอืมกรอบผักกาดกรอบอย่างนี้
กระถินอ่อนนะ
อืมอืมไปทิ้งอ่อนข้างในเราแบบ
แซ่บกินกับกระถินอ่อน
อืมพี่น้องสารวัตรเพิ่นมักกระถินอ่อนตัวบ่าวต้นนี่มักกระถินแก่อืม
ผักก็หลายอย่างพอเนาะ
แม่นโอ้แต่ว่ายอดมันนี่เขาทายอยู่เลยยอดกระถินนี่อืมนูดออกเลยหูดหูดนี่ม่วนครับเขาอืมกิ้วกิ้วเลยพี่น้องโอ้ยโอ้แต่ว่าขาดอีหลี
อืมผักคำบางใหญ่เลย
อืม อืมแซ่บครับเนี่ยพี่น้องอืมให้เยอะเนาะอืมอืมผักกาดขาวกรอบครับหลายเนาะถาดหนึ่ง
ได้หลายอยู่เด้
อืมอืมลองซื้อมาจากตลาดเพลงหนึ่งอืมอืมเอาอีหลีอืมผักบ่ต้นต้องออกจากจานน้ำลายเกิน
อืม
เอาผักกาดเขาให้จานน้ำหวานอีกก่อนนะอืมเอาอีหลีพี่น้องเบิ้งบ่ต้นสีห่ออีกจักรอบก่อนห่อสิแป๊บจากบาทพี่น้อง
สาวน้ำหวานนี่กินอย่างเดียว
ห่อใส่อันนี้อันนี้คือเก่าแล้วว่าพักเอ่อโหระพาเพิ่งซ่อนผักกาดขาวก่อน
กินใจโหระพานำบ่
อืมซ่อนผักกาดขาวเลยนี่ซ่อนใส่เลยนี่เอ้ยเอาบักเลนใส่น้อยหนึ่ง
อืมฮะ
คำใหญ่ๆลองเบิ่งดูพี่น้องเอาคำใหญ่ๆเลยได้นี่ <laughs> ล้มปากอยู่บ่เนาะอืมสะใจดีเนาะพี่น้องกินคำใหญ่ๆบ่ต้นกินนอนบ่ค่อยแซ่บ <laughs> คำใหญ่ๆแค่ไหนมันเต็มคำดีพี่น้องเลย ปลาแดกนี่แซ่บเนาะปลาแดก
อันนี้ข้าวปรุงมันก็แซ่บแซ่บไปอีกแบบหนึ่งปลาแดกบ้านเฮาแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
เขาปรุงแซ่บอ่ะ อืม บ่ได้มาโฆษณาขายปลาแดกได้พี่น้อง
กินบ่ได้อืม
โอ้แซ่บคักเนาะ
อืมตำหะสู้กินบ่ได้ก็หมดบัดนั้น
อืม เจ้าจ้ำแซ่บเลย อืมเนี่ย อืม แล้วแรกเลยเนาะ
อ๋อ กินจนหมดแค่นึงล่ะ
เออแซ่บพี่น้อง เนี่ย อืม อืม
กินกับหมากกระถินผัดแซ่บเนาะ
นั่น เก่งไอ้สายเลย มื้อนี้สาวน้ำหวานเห็ดเก่งไอ้สายเลย ครับครับ
หมดละ
เบิดพี่น้อง
<laughs> กินจนหมด
อิ่มพอดี เอา จังได้กะ มักกะ ไล่ใส่กะกดแชร์ให้เบาต้นกับสาวนวานในเด้อเนาะพอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะ
แม่น
ของเฮากะ บ่ค่อยมีเวลาปานใดพี่น้องเอ้ยเลิกงานมายามแลงๆกะ หาเวลามาถ่ายมันก็อยากค่ำเนาะเฮ็ดคลิปกะบ่ได้ค่อยเฮ็ด ดูปานใดนะพี่น้อง <laughs> ประมาณ อาทิตย์หนึ่งประมาณนี้นะก็หาเวลาว่างก็บ่ค่อยมีครับ บ่าวต้นกับสาวนวานกะสิได้กล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย ฝากติดตามทางช่อง YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อ